ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องบทบาทของสตาร์ซีดหรือเมล็ดพันธุ์ดาว สตาร์ซีดหรือเมล็ดพันธุ์ดาวได้รับวิญญาณจากดาวเคราะห์ ระบบดาวและกาแล็กซีอื่น พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยในกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์บนดาวเคราะห์โลก สำหรับบางคน พวกเขาอาจเป็นเครื่องนำทางเพื่อสอนบทเรียน ช่วยเหลือในการรักษา หรือบางทีอาจนำทางคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก สำหรับคนอื่นๆ พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยมนุษยชาติเปลี่ยนแนวทางการวิวัฒนาการของพวกเขาด้วย ข้อความที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจ ถึงสิ่งที่เป็นไปได้ หากคุณทำบางสิ่งด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ความเป็นไปได้อีกประการหนึ่งคือ พวกเขาอาจได้รับมอบหมายให้เป็นทูตเพื่อปลุกจิตสำนึกหรือเป็นตัวแทนของแหล่งพลังงาน การเป็นสตาร์ซีดดึงดูดผู้คนจำนวนมากที่มีความสงสัยเกี่ยวกับต้นกำเนิดของตนเอง คำว่า สตาร์ซีด จะถูกนำไปใช้กับกันเกือบทุกคนที่มีประสบการณ์ผิดปกติ ทำให้เขาหรือเธอเชื่อว่าเขาหรือเธอเกิดจากการเป็นพ่อแม่นอกโลก ประสบการณ์เหล่านี้รวมถึงการเห็นดาวตก หรือการเห็น ยู เอฟ โอ โดยมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว หรือโดนมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว เห็นเด็กดาราหรือว่าเด็กที่เป็นต่างดาว มองดูตัวเองเป็นชาวแสง หรือคนที่ส่องแสง มีความทรงจำจากชาติที่แล้ว และมีการมีกระแสจิต มีความรู้เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวหรือดวงดาว มีประสบการณ์หรือความสามารถทางจิต มีวิสัยทัศน์แห่งอนาคต รู้สึกผูกพันกับธรรมชาติ มีจิตที่ตื่นขึ้นหรือตื่นรู้ รู้สึกว่าคุณนั้นแตกต่าง รู้สึกเชื่อมโยงกับความรู้โบราณ สัมผัสได้ถึงประสบการณ์ของเดจาวู ถูกบอกว่ามาจากดาวหรือมิติอื่นๆ มีความฝันเกี่ยวกับระนาบอื่นของการดำรงอยู่ รู้สึกรู้ลึก รู้จริงหรือรู้ว่าคุณคือส่วนหนึ่งของปริศนา มีความทรงจำในอดีตชาติ เป็นผู้มาเยี่ยมเยือนวิญญาณเทวดา หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ตื่นจากการหลับไหลด้วยแสงสว่างจ้า มีความรู้สึกรู้ทันอะไรบางอย่าง สัมผัสได้ถึงความสงบและความรักที่เข้มข้น มีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเอมใจหรือสุขใจ มีความรู้สึกผูกพันกับสัตว์มาก มีความฝันหรือมีนิมิตที่พยากรณ์ มีความฝันเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ บีอิงอื่นๆ สามารถสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้ มีความสามารถในการรักษาผู้อื่นด้วยจิตใจของคุณ ต้นกำเนิดของเหล่า Starseeds หรือเหล่าเมล็ดพันธุ์ดาว มีหลายประเภท ที่มาเจาะลึกกันสักหน่อยวันนี้เพื่อดูว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าคุณมาจากไหน เช่นกลุ่มดาวลูกกลุ่มดาวนายพราน หรือว่าโอไลออน เมล็ดกลุ่มเมล็ดพันธุ์ดาวของดาวนายพรานหรือโอไลออน มาจากห้วงอวกาศของกลุ่มดาวนายพราน และประกอบด้วยชิ้นส่วนของดวงดาวและก๊าซจักรวาล พวกเขาต้องการนำความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดและแสงสว่างมาสู่โลกใบนี้ผ่านการกระตุ้นแหล่งพลังงานของมนุษย์ ทุกครั้งที่คุณเรียกหาและนำติดตัวไปด้วย พวกเขาก็จะสั่นและนำความถี่ที่สูงขึ้นและสูงขึ้นมาสู่โครงสร้างของอะตอมของคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกมหัศจรรย์และมีพลัง พวกเขาเตือนคุณถึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณที่สวยงามของคุณ ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่สร้างสรรค์อย่างแท้จริง กลุ่ม Starseed ชาวดาวลูกไก่ Pleiadians หรือ Pleiadian Starseed คือกลุ่มดาวลูกไก่ที่มายังโลกจากกลุ่มดาวลูกไก่ซึ่งเป็นระบบดาวที่ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวของราศีพฤษภ พวกเขาจะจดจำได้ง่ายด้วยลักษณะของการเอาใจใส่และความรักโดยทั่วไป เหล่าเมล็ดพันธุ์ดาว Starseed ชาวดาวลูกไก่ Pleiadians พยายามที่จะช่วยให้มนุษยชาติเปิดรับสิ่งมีชีวิตในอวกาศหรือ Being ต่างดาว และส่งเสริมความเข้าใจที่ดีขึ้นระหว่างดาวเคราะห์ดวงนี้ หรือดาวเคราะห์โลกนี้กับอวกาศ ชาวซีเรียนหรือซีเรีย ชาวซีเรียนเป็นชาวพื้นเมืองของดาวเคราะห์ซีเรียส หรือซีเรียส A ซีเรียส B ซึ่งได้จุติมาบนโลกเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติ ด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สู่พลังงานใหม่ กลุ่มชาวซีเรียนหรือซีเรียน Starseed Sirian Starseed มุ่งเน้นการบริการต่อมนุษยชาติ มีความเห็นอกเห็นใจและมีประวัติการเป็นครู หรือว่าอาจารย์หรือหมอต่างๆ หรือมีส่วนร่วมในประเด็นของความยุติธรรมทางสังคมเป็นต้น เมื่อมนุษย์ที่ตื่นขึ้นสู่จุดมุ่งหมายที่สูงขึ้นบนโลก พวกเขากำลังสร้างความก้าวหน้าอย่างน่าประหลาดใจ ในด้านของวิทยาศาสตร์และความยุติธรรมทางสังคม กลุ่ม Starseed ชาวไรรัน หรือไรรัน ไรรัน Starseed มาจากดาวเคราะห์ดวงที่สองของระบบดาวเวกา ซึ่งอยู่ห่างออกไปถึง ยี่สิบหก ปีแสง ในกลุ่มดาวของดาวไรราหรือไรรัน ชาวสตาร์ซิสชาวไรรันเป็น สิ่งมีชีวิตที่อ่อนโยนและดูเป็นมนุษย์ มีความรักตามธรรมชาติต่อทุกรูปแบบชีวิตและความสัมพันธ์ตามธรรมชาติของมนุษย์ แม้ว่าหลายคนจะคิดว่าชาวไรรันจะมาจากชาวซีเรียสนั้นไม่ใช่เป็นความจริงเลย พวกเขานั้นรักธรรมชาติและทุกอย่างเกี่ยวกับมัน พวกเขารักครอบครัวและสอนลูกๆเกี่ยวกับวิถีทางธรรมชาติตั้งแต่อายุยังน้อย ดาวชาวดาวสตาร์ซิสหรือว่าเมล็ดพันธุ์ดาวสตาร์ซิสชาวอาร์คทูเรียน ชาวอาร์คทูเรียนนี้มาจาก ระบบดาวของอาร์คทูรัสที่มายังโลกในช่วงเวลาของช่วงสมัยแอตแลนติสเพื่อช่วยยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ เพื่อที่พวกเขาจะได้เริ่มจดจำต้นกำเนิดที่มิติที่ห้าหรือโลกใหม่ของพวกเขาได้ และเชื่อมต่อกับตัวตนหลายมิติอีกครั้งหนึ่ง ชาวอาร์คทูเรียนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวมากและหลายคนรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากบนโลก เนื่องจากว่ารูปแบบของพลังงานบนโลกนั้นสั่นสะเทือนต่ำ ด้วยเหตุผลนี้เองสิ่งมีชีวิตหรือ being เหล่านี้หรือชาวอาร์คทูเรียนที่ลงมาเกิดนี้เป็นจำนวนมากเลือกที่จะใช้ชีวิตส่วนใหญ่โดยการอยู่ให้พ้นสายตาในสภาวะของห้ามิติ ก็คือไม่ค่อยอยู่ใกล้กับคนที่ในมิติที่มีการสั่นสะเทือนต่ำมากเท่าไหร่ โดยจะโผล่ออกมาในมิติ ที่สามก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้นสำหรับพวกเขา เพราะว่าพวกเขาก็ต้องการที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่น ต่อไป Starseed ชาว อันโดรเมดาหรืออันโดรเมดันส์ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่มนุษย์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่บนดาวเคราะห์อันโดรเมเดีย เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สามจาก ดาวเวลาในกลุ่มดาวอันโดรเมดา ซึ่งหมายถึงผู้ที่อยู่ในเผ่าพันธุ์นี้ที่มีภารกิจเดินทางไปยังโลกอื่น เพื่อช่วยพวกเขาด้วยการเล่นแร่แปรธาตุทางวิญญาณ การเล่นแร่แปรธาตุนี้ช่วยปลุกจิตสำนึก และช่วยเหลือผู้อื่นให้กลายเป็นอารยธรรมเสรี อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและร่วมมือกับธรรมชาติไม่ทำลายบ้านเกิดเมืองนอนหรือผู้อื่น แต่เข้ากันได้โดยการสร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืนโดยการยึดถือกฎสากลของจักรวาล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day